บึ้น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  ไหนบึ้นบึ้นนะบึ้นบึ้นเออ
ล้อมันหลุดแล้วมาอ่ะมันไม่ดังเอามานี่มานี่แม่จะใส่ให้มานี่
ไหนเนี่ย
ทีวันนี้จะเหนื่อยไม่ต้องวิ่ง
เอามานี่แม่จะใส่ให้มา
วันไหนก็ไม่วิ่งเราวิ่งอยู่คนเดียว
เมฆ
นะเมฆนะ
พี่เมฆครับมานี่
แม่บอกไม่วิ่งก็ไม่วิ่งเมฆวิ่งคนเดียวนะ
เนี่ย
ล้อมันหลุดแล้วมันไม่ดังแล้วมานี่จะใส่ให้มา
ดูทำตาตก มันเขี้ยวมึง
มาเร็วมา มานี่จะใส่ให้มันไม่ดังแล้วน่ะ เอามานี่ เห็นไหมเนี่ยมันหลุดเลยเนี่ย
ไปเดิน
พี่เมฆ
ไปลง
นี่ไงได้แล้ว
ต้องปีนตรงไหน
ปีนห้องเลยห้อง
เหรอ
มาเร็ว
ยอม
โอ้ยมันจะไม่หล่นแล้วมันก็หาไม้ไอ้นี่
แต่ข้างล่างมันเป็นหลัก
อ๋อนั่นแหละเออนั่นแหละมีปะล่ะ
มันมีอยู่ตะเกียบ
เออเอามาให้แกหน่อยนะเดี๋ยวกูเลี้ยงเบียร์ ไอ้ปั๊มหามาให้เบียร์มัน จะได้ไม่ต้องไปซื้อ
ไปไหน
ก็แพงอยู่นะ
มาเอารถก่อน
ไปดูมาให้แกด้วย ไป เที่ยวไปเที่ยวมา ทำเป็นลีลาอย่าไป
มานี่มานี่มานี่
นก
แมว
เร็ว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 
มาแล้วนะมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
อากาศมันร้อนจริง
ระวังระวังล้มเอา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 
ลาไปกิน
เอาหลบหลบรถเร็วเร็วอู้ ไปแน่เลยทีเดียวเขาไล่แล้ว
เหนื่อยหอบหอบมานี่มามานี่มา
นี่ไปวิ่ง
นี่มานี่มา
วิ่ง
มึงไม่น่าชื่อแม่หรอกน่าชื่อไอ้วิ่ง ไอ้ซนอย่างเงี้ยไอ้ดื้ออย่างเงี้ย
บอกวิ่งปุ๊บมันต้องจง
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว
ตั้งหลัก
เฮ้ยเร็ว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 
1 2 3
โอ้ย
มองแต่ขวดเบียร์ เล่นตัว
เอามาเร็วเร็วมาเร็ว
นี่มา
มาเร็วเร็วเร็วไม่ไปนะไม่ไปนะท่อร้อนมานี่มานี่
ตีนะ
มานี่เร็ว
หัวเบี้ยวข้างหนึ่ง หัวเบี้ยวไอเดือนเลี้ยงหัวเอียงข้างหนึ่งนะ นอนตะแคงข้างเดียวหัวแหลมปิดเลย
ดูไอ้ช่างตัดผมมันก็ตัดไม่ละเอียดในข้างหลัง แต่ก็ยังดีก็ตัดเองอะ
พี่ว่ามันดีนะหน้ามันไอ้นี่ดีนะหน้ามัน
ใครตัดให้ฮะ
ไอ้นี่ไว้ผมยาวไม่เหมือนหรอก
เดี๋ยวตัดผมให้เหรอ
ลา
เพราะมันจะเข้าหน้าร้อนแล้วไงมันร้อนแล้วมันคันมันผมยาว
ชน
เอาระวังชนชน
เมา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 โอ้ยเมากินเบียร์เมา อย่าไปนะท่อร้อนนั่นน่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วไม่ไปพี่เมฆมานี่
นอนไหว
เห็นตัวเนี้ย
มันเปลี่ยนไปมันเป็นอะไร
ไหนมันไม่ดังอีกแล้วเหรอไหนดูดิ อ่ะหลุดอีกแล้วน่ะ อ้าว นี่ไงอ่ะ เอา เร็ว จับดิ รถใครอะรถใครรถใครเหรอ รถใครมาใช่รถจอดเปล่า ใช่รถจอดไหม จอดมายัง ฮะ ใช่รถจอดเปล่าไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะจอดไม่มีรถใหญ่นะ ใช่ไหม เอา <laughs> หนูจะนั่งทำไมล่ะ ไม่ไปลูก เห็นเปล่า รังมันอยู่ตรงเออะ มันร้องอยู่เนี่ย อะไรกัดอีกอะ อะไรกัด
ทำไมมันตายอย่างนั้นนะ มันแก่แล้ว ลองตัดตอนใหม่
นั่นแหละมีแขนด้วย ยืนต้นตาย
แต่ยอดมันก็ยัง
เอ้ามันตายเหรอต้นกัญชา
ยืนต้น
มันแก่เกินแล้วมั้ง หรือว่ายังไง
มันโดนพวกแกล้งไง โดนหักจนตาย ถอนออกเอาหมามุ้ยมาใส่แม่ง
อีกนิดนึงก็พอแล้วนะ
ถอนออกหมามุ้ยมาใส่มาปลูกให้มันเด็ด
จะไปไหนเล่า พี่เมฆไม่ไปไม่ไปลูก หลบรถก่อนเร็ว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  หลบรถก่อน <laughs> หลบรถก่อน เมฆไม่มีเพื่อนเล่นเลยวันเนี้ย เมฆไม่มีเพื่อนเลยวันนี้เล่นคนเดียว ไปแล้ว ไม่ใช่รถจอด ไม่ใช่รถป๊าป๊า ป๊ายังไม่มา ป๊ายังไม่มา อะไรกัดหนูลูก ยุงเหรอ ยังไม่ทุบไม่ทุบลูก เข้าไม่ได้ล็อกแล้ว เฮ้ ไม่ได้ไม่ได้ลูกอันเนี้ยอุ้ยยุงไปไป ยุงยุงยุง ยุงเยอะ ไป หาป้าไก่ไปหาป้าไก่ ไหนป้าไก่อยู่ตรงไหน ไหนป้าไก่นั่งตรงไหน ลงไปวิ่งข้างล่างเพิ่งขึ้นมา <laughs> เพิ่งกินข้าวเสร็จ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันนะครับ เอ้า ผึ้งร่วงแล้วนะ <laughs> ผึ้งร่วงแล้วนะ เอาลองหมุนข้างหลังดิว่ามันจะเดินไหม หมุนข้างหลังก่อนนี้มันจะเดินไหม วิ่งหมุนเป็นเปล่า หมุนยังไง หมุนเป็นเปล่า ฮะ ไปเถอะเราไปอาบน้ำกันเถอะ ทุ่มหนึ่งแล้วปะ ไปพี่เมฆไปอาบน้ำไป ถอดกางเกงนี่ถอดเป็นไหม ถอดกางเกงนี่ถอดเพิร์ดดิ ถอดเป็นไหม เอาพี่เมฆถอดให้แม่ดูหน่อย
ส่วนลูกเมียก็
ถอดให้แม่ดูหน่อย ถอดเป็นไหม เอาอย่าเอาหัวไปโขงงั้นนี่ลูก เจ็บนั่นน่ะก็หนูทำเองอะ เอาถอดดิ ถอดเพิร์ดดิ ถอดเพิร์ดดิทำไง พี่เมฆถอดเพิร์ดทำไงครับ อ่ะแม่ถอดเสื้อให้มา เอาถอดเพิร์ดเองนี่ถอดเป็นไหมอืด ดึงลง อืด อืด ดึงได้ไหม พี่เมฆเก่งอยู่แล้ว ถอดไหมติดตูดเหรอ อืด ถอดไปไหมอุ้ย เอาถอดเร็วๆถอดถอดถอด ถอดเร็ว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  เอาพี่ลองถอดดิ ดึง ดึงลง ดึงลง ดึง ดึง อืด ดึงลง อืด เออ ดึงข้างหน้าด้วย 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 อุ้ยโป๊เลยทีนี้โป๊เลยทีเนี้ย ไปโป๊แล้ว <laughs> โป๊แล้ว พี่เมฆอาบน้ำแล้ว พี่เมฆอาบน้ำแปรงฟันด้วยนะ พี่เมฆกินนมแล้วพี่เมฆต้องอาบน้ำแปรงฟันด้วย ไหนดูดิ นะ โอ้ยหนูเอาลงไปทำไมเล่า <laughs> โอ้โห ดูพุงดิ ดูพุงดิ ดูพุง พุง โอ้โห อ้าว จะถอดออกทำไมเล่า เออ เอาถ่ายรูปดิ ถ่ายรูปแอคชั่นดิ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง เอา เมฆอาบน้ำแล้ว เมฆอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ลืมกดติดตามให้น้องเมฆด้วย บ๊ายบายก่อน จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย